อ่านสื่อ ขายอยู่
อ่านฉลากบ่คืออ่านนั่นแหละ จะใส่ยาแต่ละอย่างนี่ต้องอ่านฉลาก ใส่มาเบิดมื้อก็ยังอ่านคือเก่า เพื่อความชัวร์
ห่วย บ่เคย
อันนี้มารักษาแผล บ่แม่นแผลดอกมันเป็นตุ่ม ตุ่มเอ่อมันแพ้ปูนนะครับผม ตั้ง เจ <laughs> เจสมหวังฟาร์ม ทาไปลายเต็มโตพุ่นนะ มันเป็นตุ่มมันแพ้ปูนทาไปประมาณ รอบเดียวมันก็เบิดแล้วมันก็หายแล้ว รักษาไม่ยาก ยาม่วง มันชื่อยาว่าหยัง
เยนเชียนไวโอเลส แอล พี นะคะ
เอามาใกล้ๆเบิ่ง สลากมาเบิ่ง
คนคนหรือยา
ยายา อ๋อคือไล่
ยาแหล่บ้านเฮานี่ล่ะจ้ะเอิ้น
เอาซื้อยามาให้แม่ ตั้งใกล้ๆ เยนเชียน ไวโอเลต แอล พี โอเค
อันนี้คือแนวท่า
แนวทาง นี่ นี่นี่นี่ ทาดาก
ใช่
เดดากสีน้ำตาล เป็นแผลหม้องใดทาได้เบิดครับเซาคือกัน แผลยุงกัดก็เซาคือกัน ฝีดาษก็เซาคือกัน นะครับ